สวัสดีครับ เมื่อกี้ ไปกดผิด ไปกดปิด เอ้ยแกออกไป ไปกดปิดไอ้น่ะ ไปกดปิดอะไรวะ ไปกดปิดอาดเลยเลยเสียมาเลยไปตอนที่สามนะคะวันนี้เกดจะทำเอฟเฟกต์อีกรอบนะคะ เมื่อกี้เห็นเอฟเฟกต์เกดแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเกดจะทำตอนพิเศษให้นะครับ คุณรีบหันหน้าลงไปครับ ตูม เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์สวย มาครับเราจะมาปิดฉากกันข้างหน้านะครับ มาไปปิดฉากกัน จะตายกลับนะครับ เพื่อ map สวยงามครับ ขอนอนก่อนนะครับ มาไปกันเลย ทุกคนไปดูข้างหน้ามันมีอะไรพิเศษอยู่ข้างหน้า ถ้าคุณเล่นเสร็จแล้วคุณอย่าเพิ่ง อยู่ไหนอะ นี่อยู่ไหนวะ อ๋อคนละแมปครับ เออสำหรับวันนี้ ก็ขอ หนึ่งครับ สำหรับวันนี้ ขอลา แบบนี้ก่อน นะคะ บ๊ายบาย